ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม EP นี้ก็จะมาเล่าความฝันนะครับ มาเล่าความฝันให้ฟังนะครับ จะบันทึกไว้คือกันนะครับ ย้านลืมนะ <laughs> ใกล้ๆ มื้อมันมาแล้วย้านลืมนะครับผมนะ คือจั่งซี้ ผมก็จะเบิ่งหนังสือทำนายฝันพร้อมอะเนาะนะครับ คือ บางเทื่อก็คิดว่าพี่ๆ เพื่อนๆ อาจจะฝันคือกันนะ คันมีผู้ใดฝันแบบนี้นะ ก็จะได้ใช้ มันก็จะมีคำทำนายพร้อมจั่งซี้นะ นะครับ ก็อาจจะได้ใช้คำทำนายฝันตัวเดียวกัน แต่บางคนเพิ่นก็บ่มีหนังสือทำนายฝันเนาะ นะครับ ก็เลยสิบอก มาเว้าให้ฟังนะ ผมละฝันว่า ผมไปจอดรถกระบะไว้นะครับ จอดรถกระบะไว้อู่คนรู้จักกันว่าซั้นนะครับ บัดนี้คล้ายๆ ว่าเอาไปซ่อมนี่ล่ะ แต่ว่าเอาไปฝากไว้ ฝากไว้อู่ แล้วก็ให้มันเฮ็ดก๊อกๆ แก๊กๆ จั่งซี้นะ บัดนี้ เหมือนว่ารถจะเสร็จแล้วจั่งซี้นะครับ สิไปเอารถนะ ก็เลยให้หมู่เนี่ย หมู่อยู่บ้านอยู่อุดรเนี่ยครับ ไปส่งนะ เอามอไซค์ไปส่ง มอไซค์ไปส่ง ยังบ่ฮอดครึ่งทางดอกนะครับ ยังบ่ฮอดครึ่งทางดอก คือจั่งรถมอไซค์เขาโซ่ตกนี่ล่ะนะครับ จั่งรถมอไซค์เขาโซ่ตก บัดนี้เขาก็เลยซ่อมรถอยู่นะ ผมก็เลยย่างท่านะ ย่างท่า ย่างไปทางอู่นั่นแหละ ย่างท่า บัดนี้แบบเป็นคือจั่งเป็นบุญเป็นงานนี่ล่ะ คนหลายหลายนะครับ คนเต็มอยู่ เต็มถนนอยู่ บัดนี้มันเลยเป็นคือจั่งในเมืองนะครับ ในความฝันน่ะ ผมก็ย่างตามฟุตบาทไปเนาะ แล้วเสียงคนแล่นนะ เสียงคนแล่นวุบวับวุบวับวุบวับ หึ เขาเป็นหยังกันว่าซั้น เลยส่องเบิ่ง แล้วเป็นคือจั่งธนาคารนี่แหละ หม้องผมไปส่องเบิ่ง โจร10กว่าคนนี่ล่ะโจรน่ะแล่นเต็ม <laughs> จักอีโม่งจักหยังบัด จักถือปืนถือมีดจัก ผมลี้แล้วผมแล่นแล่นคักแล่นแน่พี่น้องแล่นจนเมื่อย ตื่นขึ้นมายังเมื่อยอยู่นะ <laughs> แล่นไปแล่นขึ้นไปลี้บัดนี้ไปลี้อยู่ชั้นสอง ฮ้องสิฮ้องบอกหมู่น่ะ สูโจรปล้นธนาคารลี้ลี้ลี้บัดห่ามันนั่น ยิงเราบัดห่ามันยิงเราว่าซั้น <coughs> เสียงก็แหบเบิ่งดูในความฝันยัง ว่าเจ้าของเป็นไข้นี่แหละว่าเสียงแหบ ฮ้องบ่แรงหมู่บ่ได้ยิน ขึ้นไปอยู่เทิง อั่น ชั้นสองระเบียงไปลี้เบิ่งน่ะ แล้วก็มีคนแล่นมาลี้นำผมนะ ตำรวจละมาบัดนี้ ตำรวจละมา ตำรวจยิงบัดนี้ยิงโจรซุมนั้น <laughs> ตุ้มตั้มตุ้มตั้มมาก็แล่นบัดนี้ ซุมหมู่ซุมหยังก็แล่นขึ้นมาลี้นำผมจั่งซี้นะ ทันโดนยังโจรซุมนั้นแล่นขึ้นมานะ <laughs> โอ้ยจักว่าฝันจั่งใด๋ก็ไปฝันจั่งซั้น แล่นขึ้นมาอยู่หม้องผมลี้น่ะเบิ่งดู ตำรวจก็ยิงขึ้นมาบัดนี้ ตุ้มตั้มตึ้มดึกระเบิดใส่กันบัดนี้เบิ่งดูโจรเอาระเบิดมือมานำ ดึกระเบิดใส่ตำรวจ ผมก็นบโอ้ยนบมือโอ้ยผมเป็น บ่แม่นโจรย้านเขายิงผิดตัวนะ โอ้ยย้านคักอีหลีในความฝันย้าน ย้าน ของเจ้าของมือเปล่าเนาะ โจรก็อาวุธครบมือ ตำรวจยิงตายจักบ่ตายจักบักรู้แต่ว่าตาย ได้ยินแต่เสียงนะตั้มตั้ม อันนี้ยังตั้มค่อยเด้อเดี๋ยว ทันโดนไล่กันปราบซุมนี้แล้ว ปราบซุมที่แล่นขึ้นมาเทิง อั่นเทิงบ้านหลังที่ผมอยู่น่ะ หม้องระเบียงน่ะ โจรตำรวจปราบเบิดแล้ว จับตัวไปเบิดแล้ว ผมก็ลงมาเนาะ ซุม อั่นไล่ซุมนั้นซุมหนีขึ้นไปทางเทิงก็มี หนีขึ้นไปทางซอยอื่นน่ะ โอ้สงบแล้วติซั้น <laughs> ย่างลงมามานั่งมาพ้อ อั่น คนรู้จักกินเบียร์นำเขาบัดนี้ จั่งในความฝันดอกยังมีอารมณ์มากินเบียร์ กับก้งกับแกล้มเต็มกินเบียร์แซ่บแซ่บ เว้านัวหัวม่วนกับผู้สาวผู้สาวแม่ร้างมาเฟีย มายืนเฟียเราโอ้คิดฮอดเดะบ่เห็นโดนซั้น เจ้าไปอยู่ระยองโดนโอ้บ่เห็นโดนแล้ว ให้กินเบียร์นำแหน่มาเฟียเราน่ะ เฟียมา ไวอยู่หั้นล่ะ <laughs> ทันโดนยังระเบิดแตกอีกตึ้มบัดหนึ่ง เสียงระเบิดในความฝันน่ะแตกแบบเข้าแก้วหูเลยตึ้ม <laughs> วงเหล้าวงนั้นแตก แล่น แล่นเข้าจักลูกเล็กเด็กแดงแล่นเข้าเฮือนเขา บัดสิแล่นเข้าเฮือนเขา บัดเด็กน้อยปิดประตูหลัง <laughs> โอ้ย อยากหัวความฝันเนาะ ข้อยกำลังสิแล่นเข้าประตู เด็กน้อยปิดประตูล็อกกึ๊บ เสียงกลอนดังก๊อกแก๊ก <laughs> ให้ลุงเข้าไปนำ ให้ลุงเข้าไปนำ สิปีนหน้าต่างแล้วบัดนี้ ปิดกึ๊บอีก <laughs> เสียงกลอนล็อกขึ้นทางเทิงก๊อกแก๊ก ข้างล่างก๊อกแก๊ก ยืนเฮ็ดเซเว <laughs> ตำรวจกับโจรไล่กันมาบัดนี้ <laughs> ยืนอยู่หน้าประตู <laughs> เฮ็ดเซเวอยู่ เด็กน้อยบ่ให้เข้าบ้าน ตกใจโจร ตำรวจกับโจรแล่นไล่กันมา ตกใจแฮง สะเดิดตื่นพี่น้อง <laughs> โอ้ ตะลีตนอีหลี ยืนเฮ็ดเซเวอยู่ อ้าปากจงโปงอยู่ <laughs> หนีไปไสก็บ่ได้ มันเป็นกำแพงเบิด ในความฝัน ประตูกับหน้าต่างอยู่ข้างกันเนาะ โอ้ย เสียงกลอนล็อกก๊อกแก๊ก <laughs> ตอนแรกประตูอ้ายังปังอยู่ ก่อนเราสิแล่นไป สะเดิดตื่นบัดนี้ ตื่นขึ้นมาประมาณตี 2 ตี 3 นี่ล่ะ เมื่อคืนนี่มานั่งไลฟ์สดจอกออยู่นะครับ เลยมาเบิ่งทำนายฝันซะเด้ เนี่ย เคยถืกเลขพร้อมเด้อ นี่เด้อ เคยฝันเทื่อหนึ่งแล้วพี่น้องครับ เปลี่ยนกล้องซะ เอากล้องหน้านี่แหละ <laughs> เคยถืกอยู่ เคยฝันตั้งแต่หลายปีแล้ว เนี่ย มี 88 89 เลขสองตัวเลยนี่ 88 89 889 819 809 ครับผมเนี่ย ฝัน เนี่ย คำทำนายเป็นจั่งซี้ บัดนี้คันผู้ใดฝันคือผมเด้อ คันได้ยินเสียงระเบิดแฮงๆ หญิงชายใดฝันว่าได้เห็นหรือได้ยินเสียงระเบิด แต่ไม่เป็นประกายไฟลุก หรือได้รับบาดเจ็บจากระเบิด ทายว่าจะหมดเคราะห์ และจะได้ทุกขลาภในขณะเดียวกัน แต่ลาภจะมากกว่าทุกข์ นี่ ผมเคยถืกตัวเนี่ย ดีๆ เคยถืกตัวดีๆ ก่อนที่มันจะเป็นเลข 0 เนี่ย มันก็จะเป็นที่นี่แหละ 89 นี่แหละ เคยถืกตั้ง 2-3 ปีก่อนแล้วครับ ย้านลืมพี่น้องนะครับ ผมย้านผมลืมซะเด้ เพื่อจะฮอดมื้อมันน่ะ อันมื้อวานนี่ งวดเมื่อกี้นี่ก็ได้อยู่ครับ ได้ 93 อยู่นะ อันบ่ได้อันนี้ <laughs> นะ ซื้อเลขสี่ตัว ซื้อเลขสี่ตัว ลืมพิมพ์ซื้อนะครับ ซื้อในเว็บแล้ว บ่ได้พิมพ์ใส่เลขสามตัว กลับไปกลับมา เบิ่งข่าวครับ เบิ่งข่าว เด็กน้อยนักเรียนขับมอไซค์บิ๊กไบค์ แล้วรถเก๋งไปตัดหน้าแล้วนะ ที่ว่าชนกลางลำเนาะ เด็กน้อยตายครับ ทะเบียน 3597 นี่มันมี 7 คัน 7359 เนี่ย <laughs> บู้ บู้ ซื้อกลับไปกลับมา ซื้อสับไปสับมา สับมาสับไปเด้ มันเลยไปลง 597 เด้ บัดนี้ 359 บัดนี้ <laughs> ซื้อแต่ 59 3993 3553 เนี่ย ได้ราคาปลาทู <laughs> เป็นนักเลขดังเด้ เป็นนักตัวท้ายเด้ 3597 เนาะ ซื้อเลขสี่ตัวนะ เลขสามตัวบ่ได้พิมพ์บัดนี้ 359 953 อิหยัง ก็สิได้โต๊ดอยู่นะครับ เอาฝากไว้คลิปนี้พี่น้อง ฝากกดไลค์คอมเมนต์ให้เด้อ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ผู้ใดคอมเมนต์ผมมา ผมไล่คอมเมนต์กลับเบิดนะ เจ้าคอมเมนต์ข้อยมาคลิปเดียว ข้อยไล่ 10 คลิปนะ ผู้ใดฮู้จักกับผมสิรู้ดีนะครับ ผมคืนไป อันใดผมบ่ทันได้กดไลค์ บ่ทันได้คอมเมนต์ให้ ผมไล่คืนให้เบิด เจ้าสิโพสต์เป็นอาทิตย์ก็ซ่างนะครับผมนะ พบเจอกัน EP หน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชัชชัยชาแนล พากิน พาม่วน พาจวด <laughs> พบเจอกันคลิปหน้าครับผม